ทุกคนนี่ฮะบัดหมี่ฮ่องกงผัดหมี่ฮ่องกงของเอ่อสบายจิตอาหารเช้าตรงในเมืองกาญอร่อยมากทุกคนเนี่ยทุกคนคือแบบของเยอะมากเมนูเยอะมากนี่ฮะต้องเรียกว่าต้องมาแซบกันต่อที่โรงแรม พี เค Resort ทุกคนที่บรรยากาศโรงแรมดูสิรสมากกินกินนอนนอนทำหลักสูตรไปเมื่อวานนะฮะแล้วก็หลับไปเพราะมีความสุขมากมาที่นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นแนวแบบอ่าปกติทุกคนจ้ากินอย่างนี้เลยฮะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเพราะความอร่อยนี่ฮะไม่จำเป็นต้องดัดจริตมาใส่จานสวยงามค่ะทุกคนกินอย่างนี้เลยทุกคนอร่อยจริงอร่อยจังไม่ต้องสร้างภาพทุกคน <laughs> ดูสิทุกคนอร่อยมากหอมอ่ะอืมอืมอืมอร่อยมากไปกินที่ร้านมาแล้วแล้วก็ไปหาดูใน อี พี ต่างๆได้เลยทุกคนนะฮะเดินจาก พี เค Resort โลตัสตรงนี้นะฮะไปสองกิโลอืมอร่อยมากตรงนั้นจะใกล้กับสกายวอล์กฮะใครจะไปชมจุดไฮไลท์แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกาญก็ไปได้เลยนะฮะไม่ไกลจากร้านสบายจิตอาหารเช้าดังมากปังมากฮะเมนูเยอะมากบริการดีมากอร่อยมากอืมปากุเตคือฉันกินแบบไม่ต้องปรุงเลยอะอร่อยมากทุกคนทั้งบะกุเตกระเพาะปลาดิ่มซำอร่อยมากแล้วก็ไม่ต้องปรุงจริงๆนะแต่อยากได้เปรี้ยวหน่อยก็ใส่พริกน้ำส้มอร่อยมากเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวซอยดีกว่าอยากกินข้าวซอยแกงใต้ในเมืองกาญหายากหาไม่มีเลยทุกคนใครรู้ก็บอกนะจะไปกินต้องไปกินท่าม่วงอ่ะซึ่งเราก็ไม่ไปอยู่แล้วไงเรามาเรามาในเมืองกาญเราก็ต้องเที่ยวในเมืองกาญให้อิ่มหนำใจแล้วก็นั่งทำหลักสูตรชิวๆอัด TikTok ไป YouTube ไปอ่ะนั่งลบเมมไปทั้งวันหนึ่งก็เวลาก็หมดไปแล้วเป็นวันๆลบเมมแล้วก็โพสต์ลบเมมแล้วก็โพสต์แล้วก็ทำงานออนไลน์ไปหาทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไปสกายวอล์กให้ได้ทุกคนจะต้องเดินผ่านทางนั้นทุกคนแล้วก็เอ่ออ๋อชายหาดชายทะเลทุกโดนตรงนี้ก็บอกเป็นเหมือนชายทะเลเป็นชายหาดหาดทรายน่าสนใจนะเราเก็บเอาไว้ก่อนทุกคนใครมาเมืองกาญก็หาทางโอกาสไปนะชายหาดชุกโดนมันอยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวซอยอ่ะมีข้าวซอยอยู่แถวๆนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวตรงตรงถนนซอยไปรษณีย์ใกล้กับ พี เค Resort เราจะต้องไปกินเพราะเราชอบกินข้าวซอยมากอาหารใต้มากแล้วก็อาหารเช้าเนี่ยถ้าเกิดร้านไหนที่เราไปแล้วไม่เข้าแสดงว่าผิดปกตินะต้องเข้าหาร้านไหนดังตำนานนะนี่อร่อยมากทุกคนขอกินก่อนอืมหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะช่องของเราเป็นช่องเล็กๆค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ทำไปมีโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัวก็ภูมิใจก็มีบางคนก็เสนอเสือกบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะก็ช่องของกูอ่ะ เราจะทำแบบนี้อ่ะ ถูกไหมสะดวกแบบนี้อ่ะ มาเสนอแนะและเชิงตำหนิก็มีนะ เราก็ต้องอธิบายว่าช่องของเราทำง่ายๆมีโฆษณาเข้าเราก็ภูมิใจแล้วแล้วมันก็บอกว่า ถ้าทำง่ายๆก็อย่าไปถ่ายทำ อย่าไปร้านเขาอ้าวพูดอย่างนี้ไม่ถูก อืมพูดอย่างนี้ไม่น่ารักค่ะ เขาเรียกว่าไม่มีศิลปะในการพูดในการเสือก อืมอร่อยมากทุกคน อืม เราจะไม่ปรับปรุงใดๆค่ะเราทำแบบนี้ไปเพราะเป็นช่อง บ้านๆจุดขายของเราคือไม่ซ้ำใคร ถูกไหม ใครอยากจะไปดูคลิปดูช่องที่เขาตัดต่ออลังการก็ไปหาดูเอาเองค่ะ ใส่ sound effect ใส่เสียงสนั่นใส่เสียงแซบเสียงสะท้านอร่อยมากแล้วก็มีเสียง คิกคิกคักคักค่ะก็ไปดูช่องอื่นค่ะช่องนี้เรามีแต่ความจริงใจค่ะ ง่ายๆค่ะไม่เรื่องมาก อะไรดีเราก็บอกว่าดีค่ะ แนวใครแนวมันนะฮะ จะให้เหมือนคนอื่นจะมานั่งตัดต่อเหมือนคนอื่นก็เชิญค่ะ กูไม่มีเวลา อุ้ยอร่อยมากทุกคน คือบางคนเนี่ยนะอยากออกความเห็นไง แต่มันช่องของเราถูกไหมฮะ เราสะดวกแบบนี้จะเดินถ่ายแบบนี้จะพูดแบบนี้จะแบบเสียงสูงเสียงต่ำ จะได้ไม่น่าเบื่อเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมีความสุข อืม ถูกไหมถ้าเราไปทำให้มันดีไปกว่านี้เหมือนคนอื่นดีเหมือนคนอื่น มันก็ไม่ใช่ตัวเราไง นั้นเราอย่าไปเสือกสารแหน่ออกความเห็นนะบางทีมันไม่เขาเรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายมันมันไม่ประทับใจอ่ะเอาง่ายๆเลยถูกไหมฮะ อืม มันเป็นช่องของเขา ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็มีแต่ทำความดีบอกต่อสิ่งดีๆร้านไหนดีโรงแรมไหนอร่อย โรงแรมไหนน่าน่าอยู่พักและบริการดีเราก็บอกต่อ ร้านไหนอร่อยอาหารอร่อยเราก็ไปให้ ไปกินนะ นะไม่ว่าจะร้านใหญ่ร้านเล็กค่ะขอให้มีคุณภาพ อร่อยจริงไม่ลวงโลกไม่จกตานี่อร่อยมากทุกคน อืมก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย อืมป้อน สบายสบายค่ะเล่าสู่กันฟังนะฮะคลิปนี้ อืมอร่อยมาก สบายจิตฮะร้านอาหารเช้าตรงเมืองกาญเลย เลยหอนาฬิกาไปหน่อยนึง ตรง เลยโรงพยาบาลแสงชูโตฮะทุกคน เลยเทคนิคกาญจนบุรีโรงเรียนเทคนิคอาชีวะฮะอ่ะป้อนทุกคน อืมเดี๋ยวเมมจะเต็มนะต้องโพสต์ เก็บเอาไว้แล้วก็รีบลบ อืม ชอบมากของดีค่ะ ของดีเมืองกาญจน์ สบายจิตนะจำชื่อไว้ทุกคน คุณภาพมากแล้วก็ เจ้าของร้านกันเองมาก ไม่หยิ่งเลยเข้ามาทักทายด้วยนะอืม อืมอร่อยทุกคนไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์แล้วทุกคนจ๋าให้เก็บบรรยากาศโรงแรมสวยๆนอนสบายมากค่ะเนี่ย ข้างนอก สวยมาก ข้างหลังมันยิ่งสวยเลยฮะมีแบบบรรยากาศทิวธรรมชาติเยอะแยะมากมายนี่โลตัสฮะทุกคนโอเคนะครับ อืม